หยุดยาลดไขมันยังไงให้ปลอดภัย วันนี้ใครที่ไม่อยากกินยาลดไขมันตลอดชีวิตบ้างยกมือขึ้น หมอเฟิร์นคนหนึ่งแหละ ถ้าหมอสั่งให้กินยาอะไรก็ตามไม่ว่ายาเบาหวานความดันไขมัน ถ้าโดนสั่งให้กินตลอดชีวิต หมอเฟิร์นคนหนึ่งเนี่ยแหละ ที่ต่อต้านมากจากข้างในเลยว่ามีทางเลือกอื่นไหม หรือว่าต้องปรับตัวยังไงเพื่อที่จะให้ลดยาหรือหยุดยาได้บ้าง ไม่รับข้อเสนอนี้ค่ะ ที่จะต้องให้กินตลอดชีวิตคนหนึ่งนี่แหละ แล้ววันนี้จะมาแชร์ความรู้ที่คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไม่เอาแล้วไม่อยากกินยาตลอดชีวิต อยากปรับตัวเองแล้วและทำยังไงก็ได้ให้บอกมาได้เลย ก่อนอื่นคุณต้องรู้ก่อนว่า หลายคนเนี่ยมาคิดว่าเวลามีคอเลสเตอรอลสูงหรือ LDL สูงเนี่ย ทางออกที่ไม่รู้ว่าอยากเลือกไหมนะ แต่ทางออกที่มักโดนมาจากหมอก็คือ ต้องกินยาไปตลอดชีวิต หมอเฟิร์นบอกตรงนี้เลย ไม่เสมอไป ถ้าคุณตัดสินใจที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทั้งไลฟ์สไตล์และการกินอาหารบางอย่าง สามารถช่วยให้คุณลดปริมาณยาลงจนถึงกระทั่งหยุดยาได้เลยนะ อันนี้ไม่เกินจริงเพราะมีคนทำมาได้เยอะแยะมากมายแล้ว คุณคนหนึ่งแหละที่ทำได้ถ้าคุณตัดสินใจตั้งแต่วันนี้ เพราะความจริงก็คือ คอเลสเตอรอลที่มันสูงขึ้นในร่างกายเนี่ย มันไม่ใช่ตัวร้ายเสมอไป แต่ให้คุณคิดแบบนี้ มันคือสัญญาณที่บอกว่าเราเนี่ยควรปรับปรุงตัวเองได้แล้ว แต่ถ้าคุณไม่ปรับแน่นอนว่ายาคือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนตัวเอง แต่ถ้าคุณยอมเปลี่ยนตัวเองตัดสินใจว่าฉันทำยังไงก็ได้ให้ไม่อยู่ในสภาวะนี้แล้ว อันนี้เราถึงค่อยมาคุยกัน แล้วฟังต่อคุณจะได้ how to ที่เป็นไอเดียว่าคุณทำได้นะ ฟังไลฟ์นี้ให้จบ โอเค ปัจจุบันนี้หมอเฟิร์นบอกเลยว่ามีงานวิจัยใหม่ๆเยอะแล้วนะ ที่เขาพบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลดการอักเสบในร่างกายได้เนี่ย คอเลสเตอรอลไม่ดีหรือไขมันเลวทั้งหลายในร่างกายคุณเนี่ย จะลดลงได้เองโดยที่คุณไม่ต้องพึ่งยา คุณต้องเป็นรู้สาเหตุการอักเสบก่อน เพราะหลายคนเข้าใจผิดมาตลอดว่าคอเลสเตอรอลสูง ไขมันสูง เพราะมาจากอาหาร แต่ไม่เคยรู้เลยว่ามันมาจากตับ แล้วความที่ไม่รู้ มันน่าเสียดายเพราะว่าความจริงก็คือ ตัวที่ผลิตคอเลสเตอรอล 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่มีในร่างกายคุณคือตับไม่ใช่อาหารนะอาหารมีส่วนก็จริงแต่เพียงประมาณแค่ 20% น้อยมากๆดังนั้นถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้วอ่ะคุณจะไปแก้ที่อาหารก่อนไหมก็ไม่คุณก็ต้องมาแก้ที่ตับก่อนเพราะว่ามันเป็นตัวการหลักที่ทำให้ คอเลสเตอรอลในเลือดของคุณสูงตัวการหลักกว่า 80% เราก็มาดูซิว่าทำไมตับมันถึงผลิตคอเลสเตอรอลมาเยอะจังก็อย่างที่บอกว่าเพราะเรามีการอักเสบภายในบางอย่างที่ทำให้ตับต้องผลิตคอเลสเตอรอลมาช่วยร่างกายให้ยังคงอยู่ได้ แต่บังเอิญว่า ถ้าคุณไม่แก้การอักเสบแล้วมันสูงเกินมากๆเนี่ยมันก็จะไปทำให้หลอดเลือดของคุณอุดตันแล้วทำให้เกิดโรคพวกหัวใจโรคสโตรกได้นั่นเองดังนั้น นี่ไม่ต้องไปไกลกลับมาก่อนเอาที่ลดการอักเสบเนี่ยมันทำยังไง แต่ก่อนอื่นต้องขอเตือนนะถ้าคุณไม่ได้เป็นคนเอาจริง อยากหยุดยาแต่ไม่เปลี่ยนตัวเอง การที่คุณหยุดยาแบบผิดๆเนี่ยบอกเลยว่าอันตรายมากห้ามทำโดยที่ไม่มีความรู้ และห้ามทำโดยที่ไม่ติดตามผลเลือดเด็ดขาดไม่ได้บอกว่าคิดจะหยุดก็หยุดเลยทำได้ไม่ใช่การจะหยุดยามันต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะคุณหมอเฟิร์นไม่รู้ว่าคุณกินมากี่ปีแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าพฤติกรรมที่คุณสะสมมาแล้วทำให้เกิดคอเลสเตอรอลสูงเนี่ย มัน ต้นเหตุมันเนี่ยโดนสะสมมาตั้งกี่ปีแล้วดังนั้นการจะหยุดยาไปเลยอ่ะ อันตรายถ้าหยุดแบบหักดิบวันนี้เดี๋ยวบอกให้ว่าวันนี้เอามาฝาก3ขั้นตอนหยุดยาลดไขมันอย่างปลอดภัยที่ แทบจะไม่มีหมอคนไหนบอกคุณพูดเลยใครฟังไลฟ์นี้โชคดีมากแล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กินยาลดไขมันอย่างพวกสแตตินอยู่เนี่ย แล้วมาฟังไลฟ์เนี่ยแล้วถ้าคุณอยากหยุดอ่ะ คุณจะรู้เลยว่าต้องทำยังไงบ้างถ้าฟังจบ คุณเอาไปทำตามได้เลยแต่ต้องมีความรู้ ให้ถูกต้องหรือปรึกษาหลังไมค์ก็ได้เนาะโอเคมาขั้นตอนแรกเลยละกัน ขั้นตอนแรกก็คือ อย่างที่บอกว่าห้ามหยุดยาแบบหักดิบเด็ดขาดคุณต้องค่อยๆลดลงเพราะถ้าคุณหยุดยาในทันทีเนี่ย จะไปส่งผลให้ค่าไขมัน LDL ของคุณเนี่ยสูงขึ้นชั่วคราวได้มันเป็น rebound effect ของการหยุดยาที่คุณกินเนาะยาลดไขมันเนี่ยแล้วมันจะเสี่ยงที่คุณจะเกิดเส้นเลือดอุดตันได้ซึ่งอันตรายกว่าการไม่กินถ้าคุณไปหยุดแบบหักดิบอันนี้ไม่แนะนำเลยอย่าทำนะ ถ้าคุณจะหยุดยาในข้อนี้ต้องลดค่อยๆลดทีละ 25% ลดทีละ 50% วงเล็บทุก 3-6 เดือนไม่ใช่ลดทุกวันวันนี้ลดครึ่งเม็ดพรุ่งนี้ไม่กินเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะค่อยๆลดทุก 3-6 เดือนไม่ใช่ลดเป็นวันเป็นสัปดาห์นี้ไม่ใช่ ไม่หยุดยาแบบหักดิบและ ที่สำคัญระหว่างนี้ที่คุณลดยาทุก 3-6 เดือนเนี่ย คุณต้องเช็คค่าเหล่านี้ด้วย ก็คือค่าไขมันไตรกลีเซอไรด์ ค่าไขมันดีอย่าง HDL แล้วก็ค่าการอักเสบในร่างกาย ค่า CRP เนาะ ถ้าค่าทั้งหมดเนี่ยที่หมอเฟิร์นพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ย ทุกอย่างดีขึ้น ค่อยไปแผนถัดไปก็คือค่อยๆลดยาไปเรื่อยๆ ถ้าคุณมาถูกทางนะ ไม่ใช่ว่า เช็คค่าแล้วค่าก็ไม่ดีขึ้นก็ยังจะดึงดันหยุดยา อันนี้ต้องทำแบบมีความรู้ต้องเตือนไว้ก่อน จำข้อนี้ไว้เลยถ้าจำอะไรไม่ได้ เป้าหมายของการหยุดยาของเราเนี่ย คือทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายสามารถควบคุมคอเลสเตอรอลได้เอง โดยที่ไม่ได้ให้ใช้ยาทำแทน ทำ train ให้ร่างกายของคุณกลับมาควบคุมคอเลสเตอรอลได้เอง โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งยามากนัก ก็เลยต้องค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่หักดิบอย่างนี้ช็อก แล้วก็เกิดอันตรายกว่าที่คิด โอเค คุณต้องมีความรู้ข้อนี้ ข้อที่2 เทคนิคเนาะในการลดที่หมอแทบไม่บอกคุณพูดเลย ข้อที่2 key ของการหยุดยาที่ทำให้คอเลสเตอรอลลดอย่างที่บอกก็คือ คุณต้องไปหาสาเหตุให้ได้ว่าส่วนไหนของร่างกายของคุณมันอักเสบอะไรที่มันทำให้คุณอักเสบ เพราะ key ข้อนี้ก็คือเมื่อไหร่ที่คุณลดการอักเสบได้ เท่ากับคอเลสเตอรอล ของคุณก็จะลดลงเอง มันสัมพันธ์กันสอดคล้องกันโดยตรง ลดการอักเสบหมายถึงคอเลสเตอรอลลดได้ การใช้ยาลดไขมันอย่าง statin เนี่ย ช่วยลดไขมันเลวอย่าง LDL ได้ก็จริง แต่มันไม่ได้ไปลดการอักเสบนะคุณ แล้วปัญหาที่แท้จริงของคอเลสเตอรอลสูงก็คือการอักเสบ มันไปลดแค่ไขมันลง ลดให้ตับเนี่ยผลิตไขมันคอเลสเตอรอลน้อยลง แต่ไม่ได้ไปลดการอักเสบ แปลว่าอะไร ต้นเหตุยังอยู่ แต่คุณไปกินยาระงับที่ปลายเหตุ แล้วมันก็ไม่แปลกเลยที่ตลอดหมอต้องให้คุณกินยาตลอดชีวิต เพราะว่าไม่เคยไปแก้ไขที่ต้นเหตุให้ถูกจุดไง มันเลยต้องกินไปตลอดเพื่อไปกดที่ปลายเหตุไว้ แล้วต้นเหตุมันยังอยู่ นั่นแหละ เลยทำให้คนที่กินยาก็ต้องกินตลอดชีวิต ถ้าคุณไม่ไปหา สาเหตุที่แท้จริง ข้อเดี๋ยวบอกเคล็ดลับข้อนี้ให้ว่าแล้วจะลดการอักเสบได้อย่างไรบ้าง อันนี้จาก Harvard Health เนาะ เขาก็บอกว่าการข้อแรกก็คือให้คุณทำ intermediate fasting หรือ IF นั่นแหละ เริ่มง่ายๆเลย 16:8 ก็คืออดอาหารในระยะเวลา 16 ชั่วโมง แล้วก็กินได้ในช่วงระยะเวลา 8 ชั่วโมง คุณก็เอานับเอาเอง บางคนเริ่มกินมื้อแรกตอนเที่ยง จนถึง 6 โมงเนาะ หรือ 5 โมงนี่แหละคุณนับเอาเอง มันจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ไปศึกษาเพิ่มเติมเองได้ การทำ IF เนี่ยจะช่วย ให้ ลดภาวะดื้อต่ออินซูลินก็คือลดอินซูลินลงแล้วก็ช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ได้ก็จะช่วยลดการอักเสบได้ในทางอ้อม ข้อถัดไปก็คือให้ไปลดการบริโภคแป้งขาวแป้งขัดสีน้ำตาลต่างๆเพราะปัจจัยเหล่านี้ รวมถึงนมวัวด้วยนะบางคนแพ้ พวกนี้ กินเข้าไปมันจะไปกระตุ้นให้ร่างกายของคุณอักเสบแล้วไปเพิ่มภาระให้ตับทำงานหนักมากขึ้นก็ผลิตคอเลสเตอรอลมาลดการอักเสบมากขึ้นเลยทำให้ คอเลสเตอรอลสูงอยู่นั่นแหละเพราะคุณก็ โหมกินน้ำหวานน้ำตาลกินแป้งกินเบเกอรี่กินขนมปังเข้าไปทุกวันอย่างเงี้ยมันจะไม่อักเสบได้ไงอะตับก็ต้องผลิตคอเลสเตอรอลมาช่วยลดการอักเสบอยู่แล้วดังนั้นถ้าคุณเป็นคนติดอาหารเหล่านี้เครื่องดื่มเหล่านี้ ให้ไปจัดการ ให้ไปลดให้ไปเลี่ยง อันนี้จะช่วยได้ ถัดไปพอลดพวกนี้แล้วไปเพิ่มไขมันดี เพราะเขาพบว่าถ้าคุณไปเพิ่มไขมันดีอย่าง HDL เนี่ยพอมันไขมันดีเพิ่มขึ้นมันจะไปช่วยลดไขมันไม่ดีได้ลดการอักเสบได้ด้วยไขมันดีไปกินเอาจากอาหารมีเยอะแยะอย่างน้ำมันมะกอกน้ำมันเมล็ดแฟลกอย่างที่หมอเฟิร์นกินเนี่ยก็เป็นไขมันดีตัวหนึ่งพวกโอเมก้า3จากปลาแซลมอนปลาทูน่าปลาทะเลทั้งหลายหรืออะโวคาโดก็มี คุณก็ไปกินไขมันดีเพิ่มเพื่อช่วยลดการอักเสบแล้วก็ลดไขมันไม่ดีลง อันนี้พูดในมุมมองของยังไม่รู้นะว่ามันอักเสบจากอะไรถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่คนกินหวานไม่ใช่คนกินข้าวแป้งอะไรมากมายแต่ร่างกายอักเสบถ้ายังไม่รู้ก็ไปกินอาหารที่มันช่วยลดการอักเสบก่อนแต่ถ้ารู้ก็ไปตัดพวกนั้นแล้วก็ไปเพิ่มไขมันดีก็จะช่วย2ทาง ข้อถัดไป ให้ออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งเนาะหรือ เอาง่ายๆคุณจะเดินเร็วก็ได้ 20-30 นาทีอันนี้ก็ช่วยเป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยเพิ่มไขมันดีอย่าง HDL แล้วก็ลดการอักเสบในร่างกายได้อีกวิธีหนึ่งและทำให้ครอบคลุมทั้งหมดแค่นี้ร่างกายคุณก็จะอักเสบน้อยลงเองแล้วคอเลสเตอรอลหรือไขมัน ไม่ดีของคุณอ่ะมันก็จะลดลงเองคนไม่รู้ก็คือไม่รู้ถ้าคุณรู้แล้วช่วย แชร์ออกไปให้เพื่อนของคุณรู้เยอะๆเขาจะได้ มีแนวทางในการ ทางเลือกบ้างไม่ใช่หมอบอกว่าต้องกินยาก็กินยาคุณเลือกชีวิตตัวเองบ้างเนาะอันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการ เข้าข้างคนที่ไม่อยากกินยาบ้างเพราะหมอเฟิร์นก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ไม่ชอบกินยาเลยเพราะว่ามันเป็นเคมีแล้วรู้ว่ายาเนี่ยมันช่วยบรรเทาเฉยๆมันช่วย ลดมันช่วยยับยั้งที่ปลายเหตุแต่ต้นเหตุไม่ถูกแก้ยังไงคุณก็ไม่หายดีแน่นอน สวัสดีค่ะคุณนุริดาไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะโอเค ถ้าชอบไลฟ์นี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจเยอะๆแล้วก็กดแชร์ไปเยอะๆสรุปข้อนี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลดการอักเสบได้คอเลสเตอรอลของคุณก็จะลดลงเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาเลย ถ้าคุณเข้าใจข้อนี้นะ ข้อนี้ get ก็จบละมาข้อสุดท้ายใครเข้ามาเพิ่งเข้ามาตอนนี้ค่อยไปฟังย้อนหลังเอาเนาะข้อ1ก็ดีมากละข้อ2ก็ดีมากๆเลยหมอเฟิร์นไม่ลบไลฟ์ค่อยไปฟังย้อนหลังเอาข้อที่3เสริมอาหารที่ทำให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วขึ้นก่อนที่คุณจะไปเริ่มหยุดยาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แน่นอนว่าไม่รู้ว่าคุณกินยามาทั้งหมดกี่ปีสะสมแล้วอะร่างกายคุณไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้มานานแค่ไหนแล้วดังนั้น จำเป็นที่จะต้องเสริมสารอาหารให้ร่างกายฟื้นตัวได้ดีขึ้นด้วย เพราะ อย่างสเตตินใช่ไหมเวลากินเนี่ยมันจะบล็อกเอนไซม์ที่ไปสร้างคอเลสเตอรอลให้สร้างได้น้อยลงแต่ประเด็นมันไม่ได้บล็อกแค่คอเลสเตอรอลไงมันไปบล็อกสารสำคัญในร่างกายของคุณด้วยอย่างพวกโคคิวเทนอะไรพวกเนี้ยทำให้หลายคนกินยาไปนานๆปวดเมื่อยอ่อนเพลียไม่ทราบสาเหตุ รู้สึกตึ๊บตึ๊บตึ๊บแบบ สมองไม่ค่อยมีพลังงานอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาก็แนะนำเนาะว่าให้เสริมถ้าคุณกินยาต่อเนื่องกันมานานเนาะ ให้เสริมสารอาหารจำพวกโคคิวเทนเข้าไปในระหว่างวันด้วยวันหนึ่งก็เสริมโคคิวเทนโดสประมาณ 100-200 มิลลิกรัมแบบนี้ก็ได้ก็จะช่วยทำให้ลดผลข้างเคียง ของยาลดไขมันได้บ้าง แล้วก็ลดอาการปวดกล้ามเนื้ออะไรต่างๆทำให้คุณรู้สึกสดชื่นมีพลังเพลียน้อยลงด้วยอันนี้ก็เป็นข้อดีของโคคิวเทนสำหรับคนที่กินยาลดไขมันมานาน กินยาก็ไม่ได้ลดไม่เจอนานเพราะไปแสวง บุญ อ๋ออนุโมทนาบุญด้วยค่ะโอเค ถัดไป เมื่อกี้เป็นโคคิวเทนแล้วเนาะ ถัดไปก็คือโอเมก้า3โอเมก้า3คุณจะกินจากน้ำมันปลาหรือกินจากพืชน้ำมันแฟลกน้ำมันมะกอกอะไรอย่างหมอเฟิร์นจากน้ำมันพืชเนาะที่เป็นสกัดเย็นด้วยนะไม่ใช่เป็นน้ำมันพืชผ่านกรรมวิธีใส่สารยืดอายุอะไรอย่างนี้ยิ่งแล้วไปใหญ่เลยมีเคมีเข้ามาแล้วก็ทำร้ายสุขภาพมากกว่าดังนั้นเลือกก็ต้องเลือกให้เป็นด้วยเนาะโอเมก้า3ที่แนะนำก็ ควรกินให้ EPA DHA ถ้าในคนที่ ต้องการจะเสริมฟื้นฟูในเรื่องของ ลดผลกระทบของ ยาลดไขมันจริงๆแล้วอยากให้ร่างกายฟื้นตัวได้จริงๆนะเขาก็จะแนะนำให้กิน DHA กับ EPA เนี่ยรวมกันควรมากกว่า 2,000 มิลลิกรัมขึ้นไปซึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้กินบำรุงได้ทั่วไปสลับกับน้ำมันปลาถ้าจะกินโดสประมาณนี้ต้องเลือกเป็นน้ำมันปลาเท่านั้นถึงจะให้โดสถึงเนาะใครสนใจก็ถามน้องแอดมินได้อันเนี้ยเป็นน้ำมันปลาที่หมอเฟิร์นกินประจำมี2แบบก็กินสลับกันอย่างเงี้ยแหละแล้วแต่ว่า จะใช้ เป้าหมายของคุณคือแบบไหนถ้าชะลอวัยทั่วไปบำรุงร่างกายก็แนะนำจากพืชก็พอแล้วแต่ถ้าจะกินเพื่อ ให้ผลลัพธ์ในการลดการอักเสบได้แบบว่ารวดเร็ว ก็ต้องเป็นตัวนี้ แล้วก็ต้องแล้วแต่ วัตถุประสงค์ของแต่ละคนละกันค่อยมาปรึกษากันใครมาฟังจาก YouTube ให้ไปติดต่อที่ ไลน์ @morfern แอดไปข้างบนนี้เนาะพิมพ์ว่า แอด แล้วก็ MORFERN ก็จะค่อยมาปรึกษากันว่ากันใหม่ วิตามินถัดไปที่ควรเสริมช่วงก่อนเริ่มหยุดยาให้ฟื้นตัวเร็วก็คือ วิตามิน D3 K2 ตัวนี้ มีทุกตัวเลยหมอเฟิร์น <laughs> เพราะว่าเราจะเลือกกินแต่ตัวที่มันจำเป็นแล้วงานวิจัยเยอะจริงๆไม่งั้นหมอเฟิร์นไม่มีไม่กินเพราะว่าเราจะกินทำไมถ้ามันไม่จำเป็นต้องใช้เนาะแล้วก็ถ้าจะเลือกกินก็ต้องเป็นออร์แกนิกด้วยถึงจะปลอดภัยกับเราในระยะยาวอย่าง D3 K2 ทำไมถึงต้องกินเสริมเพราะว่าช่วยป้องกันแคลเซียมสะสมในหลอดเลือดได้เพราะมันมีวิตามิน K เนาะแล้วดีก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันบำรุงร่างกายหลายอย่างมีงานวิจัยเยอะมากนะวิตามินดีแต่ให้กินสูตรที่มี K2 ด้วยเพราะว่ามันจะไปลดการอักเสบแล้วก็ลดการสะสมของพวกแคลเซียมเพราะแคลเซียมเวลาสะสมในหลอดเลือดเยอะๆคุณดูจากภาพนี้มันจะทำให้มันเป็นกลายเป็นคราบพลัค ที่ มันนูนขึ้นมาเห็นไหมเพราะว่าแคลเซียมมันอยู่ไม่ถูกจุดกินเข้าไปกินแคลเซียมไปแต่ไม่กินวิตามินดีไม่กินวิตามินเคก็เหมือนปล่อยให้แคลเซียมกระจายในหลอดเลือดแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนดีสุ่มๆไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณกินแคลเซียมแล้วมี D กับ K เสริมเนี่ยเขาจะช่วยนำส่งแคลเซียมไปอยู่ถูกที่ก็คือที่กระดูกไม่ไปสะสมที่ในหลอดเลือดแล้วเกิดตีบอุดตันอะไรอย่างเงี้ยหลายคนไม่รู้ดังนั้นถ้ารู้แล้วก็กินให้ถูกก็จะดีต่อสุขภาพคุณมากที่สุด ข้อนี้ถ้าคุณเตรียมร่างกายให้พร้อมกินวิตามินเสริมครบละเพื่อช่วยฟื้นฟูให้ ร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้น คุณก็จะหยุดยาง่ายขึ้นและปลอดภัยต่อตัวคุณมากขึ้น ทำไมหมอเฟิร์นถึงต้องเอามาบอกเพราะว่า เห็นใจคนที่ไม่อยากกินยามากเลยเพราะว่า ตัวเองก็ไม่ชอบกินยาเหมือนกัน โอเครักษาแบบธรรมชาติให้มากที่สุดเนาะแล้วก็แก้ที่ต้นเหตุมากกว่าปลายเหตุให้มากที่สุดส่วนใครที่สนใจเรื่องนี้ที่หมอเฟิร์นมาสอนเรื่องหยุดยาไขมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากรู้รายละเอียดเพิ่มมาอีก แบบลึกๆ ก็ให้พิมพ์ไว้รอเผื่อมีคนสนใจมาก หมอเฟิร์นก็จะได้เอาบาง topic มาขยายให้คุณเข้าใจมากขึ้นอีก ว่ามีเทคนิคอะไรเพิ่มอีก ให้พิมพ์ว่าลดไขมันไว้รอได้เลย แล้วเดี๋ยวไลฟ์หน้าเราก็จะทำเรื่องแบบเนี้ยมาสอนอีกเนาะ เรื่องที่คนไม่ค่อยรู้แล้วหมอไม่ค่อยบอกเนี่ยหมอเฟิร์นชอบมากจะเอามาบอกให้หมดเลย <laughs> คนไทยจะได้สุขภาพดีกันทั้งหมด แล้วก็ไม่ต้องพึ่งยา ให้พึ่งการรักษาแบบธรรมชาติให้มากที่สุดเนาะจริงๆแล้วคนหมอที่เก่งที่สุดในโลกใบนี้ถ้าคุณยังไม่เคยรู้นะ ก็คือคุณนั่นแหละไม่ใช่หมอที่อยู่ในคลินิกหรือโรงพยาบาลหรอกคือร่างกายของตัวคุณเอง คุณแค่ทำยังไงก็ได้ ให้คุณอยู่ในสภาวะที่มันเอื้อต่อการรักษา ให้เซลล์รักษาตัวเองได้ ให้เซลล์ฟื้นฟูตัวเองได้ดีที่สุด แค่นั้นเอง คุณก็คือหมอที่เก่งที่สุดแล้ว คุณแค่มีความรู้นิดเดียว คุณก็จะสามารถควบคุมไขมันของตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาไปตลอดชีวิตแล้วแค่มีความรู้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือใน ถ้าคุณอยากให้วิธีการที่หมอเฟิร์นบอกต่างๆเนี่ยดูแลตัวเองยังไงให้หน้าเด็กให้ชะลอวัยให้ไม่ป่วย ให้แข็งแรงสุขภาพดีอายุยืนชะลอวัย how to ต่างๆ ให้มันง่ายขึ้นคุณต้องรู้จัก การใช้พลังของคำพูดด้วย เรื่องนี้ส่งผลต่อเรา เยอะมาก <laughs> ถ้าคุณอยากรู้เบื้องลึกเบื้องหลัง ไปอ่านไปศึกษาเพิ่มมันส่งผลจริงๆ คุณต้องรู้จักวิธีการใช้ เพราะว่าคำพูดที่คุณพูดออกมาเนี่ย มันส่งผลต่อชีวิตคุณได้จริงๆ ถ้าคุณไปศึกษาวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ควอนตัมฟิสิกส์มากขึ้น คุณจะเข้าใจเลย get เลยว่าทำไมพลังงานความพูดมันขนาดนี้ เช่น เฟิร์นยกตัวอย่างถ้าบางคนไม่รู้ แล้วไปพูดอย่างอวยพรเนี่ยขอให้ฉันไม่เจ็บไม่ป่วย ขอให้ฉัน หายป่วยจากโรคนี้เร็วๆ คุณรู้ไหมว่าสมองของคุณโฟกัสอะไร โฟกัสแต่เจ็บแต่ป่วยนั่นแหละ มันก็จะไม่หายเป็นวงเวียนอย่างเงี้ย ไม่เชื่อคุณลองคิดตามหมอเฟิร์นอย่างนี้ คุณต้องรู้เรื่องสมองเยอะขึ้น มันถึงจะเข้าใจเนาะ คุณลองคิดตามถ้าหมอเฟิร์นบอกว่าอย่าคิดถึงแมวสีชมพู ในหัวคุณเห็นภาพแมวสีชมพูไหม บอกว่าอย่าเห็นไง อย่าเห็นนะ อย่าคิดถึงเชียวนะแมวสีชมพูเนี่ย ห้ามคิดถึงเลย มันไม่มีในโลกใบนี้ไม่มี คุณจะคิดคุณไปเอามาจากไหนแมวสีชมพู เห็นไหมว่าสมองโฟกัสอะไร เห็นแต่แมวตัวสีชมพูเต็มไปหมดเลยเห็นไหม ดังนั้นเวลาที่คุณพูดว่าขอให้ฉันหายป่วยจากโรคนั้นโรคนี้สมองโฟกัสอะไร โฟกัสแต่ความเจ็บป่วย ขอให้ฉัน ไม่เป็น โรคมะเร็ง โฟกัสอะไรมะเร็ง ดังนั้นการใช้ประโยค เชิงบวกจึงสำคัญมาก ไม่ใช่สักแต่ว่าเติมคำว่าไม่เข้าไปเนาะ ต้องรู้วิธีการใช้ประโยคเชิงบวก ต้องรู้วิธีการหลีกเลี่ยงการใช้ประโยคที่เชิงลบด้วยเนาะ เพราะว่าสมองเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักคำว่าไม่ ประโยคปฏิเสธอย่างที่เราใช้กัน สมองก็รับมาเต็มๆเลย สิ่งพวกนี้แหละที่คุณพูดที่คุณคิดเนี่ยแหละคือเบื้องหลังของการเลือกของคุณในแต่ละวัน แล้วมันส่งผลต่อชีวิตจริงๆ ใครสนใจก็วิธีการใช้คำพูดเชิงบวกก็ให้ไปอ่านเพิ่มในเล่มนี้ 111 Affirmation อันนี้ก็จะ เป็นประโยคที่มากกว่า 100 ประโยคที่หมอเฟิร์นคัดมาให้แล้วว่าเป็นประโยคเชิงบวกจริงๆ แล้วพูดได้ทุกวัน พูดเพื่อให้คุณเนี่ย เปลี่ยนพลังงานตัวเองแล้วไปเข้าคู่กับสุขภาพที่ดี เข้าคู่กับความสำเร็จความปรารถนาที่คุณอยากได้ อันนี้ คนสั่งจองไปเยอะมาก อันนี้เหลือไม่กี่เล่มแล้วเนาะ เพราะว่าพิมพ์เสร็จมาเดือนที่แล้วนี่แหละ ยังเดี๋ยวให้ราคาพิเศษละกันคนที่มาฟังไลฟ์หมอเฟิร์นเนาะ ให้พิมพ์ว่าโปรลับแล้วไปถามน้องแอดมินละกัน ปกติเล่มนี้ 1,590 บาท แต่ถ้าคนที่มาฟังไลฟ์จะได้ราคาไม่ถึงพัน ราคาพิเศษมาก ไปถามน้องแอดมินเองเนาะว่าโปรลับหนังสือเล่มนี้ ถ้าเอาไปใช้ควบคู่กับการดูแลสุขภาพนะ ผลลัพธ์มันจะเร็วขึ้น คุณต้องอย่าตกม้าตายในเรื่องนี้เลย เรื่องพลังงานความคำพูดเนี่ย ต้องใช้คำพูดให้ถูกก่อนเนาะ เราถึงจะ เหมือนใช้ชีวิตง่ายขึ้นในหลายๆด้าน คล่องขึ้น ไหลลื่นมากขึ้นเนาะ ตัวอย่างนี้คือมีเยอะมาก มีตั้งหลายหมวดด้วย มีทั้งสุขภาพดี ความสุข ความสัมพันธ์ ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง คุณเอาไปเลือกใช้ได้เลย อันนี้ก็เป็นหนังสือที่หมอเฟิร์นก็หยิบอ่านแทบทุกวันน่ะ ไปพูดกับตัวเอง ก็แล้วเป็นคนที่ใช้เรื่องนี้มา เกือบ 5 ปีละ แล้วก็เห็นว่ามันส่งผลต่อชีวิตจริงๆ ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันต่อเนาะ ส่วนรายละเอียดวิทยาศาสตร์เบื้องหลังว่าทำไมมันส่งผลต่อร่างกายยังไง ก็อธิบายไว้อย่างละเอียดในเล่มนี้แล้ว ก็ไปอ่านในนี้เอาก็ได้เนาะ โอเค หลายคนไม่รู้ว่าเล่มนี้ถ้าคนไม่ชอบอ่านหนังสือนะ มีเป็นหนังสือเสียงด้วย เดี๋ยวหมอเฟิร์นขอเปิดให้ดูหน้าตาหน่อย ลืมได้ยังไงเนี่ย <laughs> จำได้ละค่ะ <laughs> จำได้ละ โอเค เปิดหน้าตาให้ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงเนี่ย หนังสือเสียง ลืมโปร ไม่ได้โปรโมทเลยว่าเล่มนี้มีหนังสือเสียงด้วย ถ้าไม่อยากอ่าน เป็นคนชอบฟังก็ฟังในหนังสือเสียงก็ได้ อันนี้เป็นฟังใน YouTube เนาะ เป็นลิงก์ส่วนตัวที่เดี๋ยวหมอเฟิร์นส่งให้ฟัง หรือว่าบางคนก็รับไปเป็นไฟล์ไปโหลดเอาใน Google Drive โหลดฟังได้ตลอดชีวิตใส่ในโทรศัพท์ไว้ เพราะว่าบางทีไม่ชอบอ่านอยากฟังหมอเฟิร์นก็จะเป็นเสียงหมอเฟิร์นพูดบทต่างๆให้ฟัง แล้วก็มีดนตรี บรรเลงคลอด้วยเนาะ เป็น background ให้ฟังแบบว่าสบายๆ ให้คุณ ให้การเรียนรู้เนี่ยมันง่ายขึ้นเข้าสู่สมองได้ง่ายขึ้น ถ้าเป็นหนังสือเสียงถ้าซื้อแพ็คคู่ก็จะได้ราคาพิเศษ หรือว่าถ้าไม่อยากได้หนังสือเล่มก็ซื้อแต่หนังสือเสียงก็ได้ โอเค ไปติดต่อที่น้องแอดมินเอาละกันเนาะ วันนี้ก็ถ้าไม่มีคำถามใดๆก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังไลฟ์สดๆ แล้วก็ย้อนหลังเนาะ ใครฟังไม่ทันก็ กลับไปฟังย้อนหลังได้ ก็ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น หน้าเด็กลง สุขภาพดี ในทุกด้าน ชีวิตมีความสุขมากขึ้น ทุกๆการเลือกของคุณขอให้มันส่งเสริมสุขภาพดี แล้วก็ส่งเสริมชีวิตคุณในทุกด้านให้ดีมากยิ่งยิ่งขึ้น แล้วก็หน้าเด็กลงไปด้วยกันรักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ